สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับ Krukib อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในการเรียนออนไลน์นะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งช่วงเช้านี้เราก็จะมาเรียนกันในรายวิชาภาษาไทยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วให้เตรียมหนังสือชุดกิจกรรมวิชาภาษาไทยขึ้นมาเลย ในวันนี้เราก็จะมาขึ้นในหน่วยการเรียนรู้ที่ หก นะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือไปในหน้าที่ ห้าสิบเอ็ด นะคะ ก็คือในเรื่องของควบกล้ำคำที่มีรอ ลอ วอ นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเรามาทราบจุดประสงค์ของการเรียนรู้กันก่อนนะคะ หนึ่ง อธิบายความหมายของอักษรควบกล้ำได้นะคะ สอง อ่านคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้ได้ สาม เขียนคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้ได้ สี่ แต่งประโยคจากคำที่มีคำควบกล้ำได้ ห้า มีมารยาทในการอ่านและการเขียนค่ะ ค่ะและห้าข้อนี้นะคะก็คือจุดประสงค์ของการเรียนรู้นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ หก เรื่องคำควบกล้ำนะคะ เด็กๆพอจะรู้จักเรื่องคำควบกล้ำกันได้ไหมคะอ่าตอนอยู่ปหนึ่งปสองก็คงจะได้เรียนกันมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะว่าคำควบกล้ำคืออะไร ให้เด็กๆเปิดหนังสือไปในหน้า ห้าสิบสอง และทำความเข้าใจไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ คำควบกล้ำนะคะก็คือคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว ผสมสระเดียวกัน แบ่งออกเป็นสองชนิด คือคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ เรามาดูกันที่คำควบกล้ำแท้กันก่อนนะคะ คำควบกล้ำแท้คือคำที่ออกเสียงพยัญชนะต้นตัวหน้า ควบกับพยัญชนะ รอเรือ ลอลิง วอแหวน เช่น กรุยกราย เกลื่อนกลาด กวัดแกว่ง เมื่ออ่านออกเสียงต้องอ่าน กร กล กว พร้อมกันผสมกับสระและเสียงวรรณยุกต์ตามพยัญชนะต้นตัวหน้านะคะ ต่อไปเรามาดูคำควบกล้ำไม่แท้กันบ้างนะคะ คำควบกล้ำไม่แท้คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว ประสมสระเดียวกัน พยัญชนะต้นตัวที่สองเป็นรอเรือ ซึ่งมีวิธีการออกเสียงสองแบบคือ ออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นตัวแรก และออกเสียงทอรอ เป็นเสียงซอ อ่านออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นตัวแรก เช่น สร้อย อ่านว่าสร้อย จริง อ่านว่าจริง เศร้า อ่านว่าเศร้า ซึ่งคำเหล่านี้นะคะ ก็จะอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นตัวแรกเท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะ อ่านออกเสียงเป็นเสียงพยัญชนะอื่น คือ ทอ ควบกับรอ ออกเสียงเป็นซอ เช่น ทราบ อ่านว่าทราบ ทรง อ่านว่าทรง อินทรี อ่านว่าอินทรีนะคะ ซึ่งคำเหล่านี้นี่ก็คือเวลาในรูปการเขียนก็คือทอควบรอ แต่เวลาอ่านอ่านออกเป็นเสียงซอนะคะ ซึ่งก็เป็นคำควบกล้ำไม่แท้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้เกิดความเข้าใจในเรื่องของคำควบกล้ำมากยิ่งขึ้น เราไปทบทวนความรู้จากในวิดีโอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอักษรควบกล้ำ รอเรือ ลอลิง วอแหวนกันนะครับ อักษรควบกล้ำคือคำที่มีพยัญชนะต้นที่ควบกับรอเรือ ลอลิง วอแหวน โดยผสมด้วยสระเดียวกัน ออกเสียงควบกล้ำเป็นพยางค์เดียวกัน มีสองชนิดคือ อักษรควบแท้ และอักษรควบไม่แท้ เรามาดูอักษรควบแท้กันก่อนนะครับ อักษรควบแท้ได้แก่คำที่ออกเสียงพยัญชนะตัวหน้าควบกับรอเรือ ลอลิง วอแหวนเป็นเสียงควบกล้ำ เช่นคำว่า กราบ คำว่ากราบมาจากกอไก่ รอเรือ ผสมกับสระอาและบอใบไม้ สะกดว่ากรอ อา บ อ่านว่า กราบ กลอง คำว่า กลอง มาจากกอไก่ ลอลิง ผสมกับสระอและงองู สะกดว่า ก ลอ องอ อ่านว่า กลอง คลอง คำว่าคลองมาจากคอควายลอลิงผสมกับสระอและงองูสะกดว่าคอลออ งออ่านว่าคลอง คำว่า กวาง คำว่า กวางมาจากกอไก่วอแหวนผสมกับสระอาและงองูสะกดว่า กว อางออ่านว่า กวาง คำว่า ขวาง คำว่า ขวางมาจากขอไข่วอแหวนผสมกับสระอาและงองูสะกดว่าขอวอ อางออ่านว่า ขวาง เมื่อรู้จักการแจกลูกสะกดคำอักษรควบแท้กันแล้วเรามาดูความหมายกันบ้างนะครับ เริ่มจากคำว่า กราบหมายถึงการแสดงความเคารพ กลองหมายถึงเครื่องทำเพลงชนิดหนึ่งขึงด้วยหนังใช้ตี คลองหมายถึงลำน้ำที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำหรือทะเล กวางหมายถึงสัตว์สี่เท้าชนิดหนึ่งจำพวกเนื้อมีเขาเป็นกิ่ง ขวางหมายถึงกีดกันสกัดสกัดกั้น เรามาดูอักษรควบไม่แท้กันบ้างนะครับ อักษรควบไม่แท้คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกันพยัญชนะตัวหลังเป็นรอเรือผสมสระเดียวกันแต่เวลาอ่านจะออกเสียงสองแบบคือออกเสียงพยัญชนะตัวหน้าเพียงตัวเดียวและออกเสียงซอโซ่เมื่อพยัญชนะต้นเป็นทอทหารรอเรือ เริ่มจากคำที่ออกเสียงพยัญชนะตัวหน้าเพียงตัวเดียวเช่นคำว่าสร้อย สร้อยอ่านว่าสร้อย สร้าง สร้างอ่านว่าสร้าง ไซ ไซอ่านว่าไซ ต่อไปเรามาดูการออกเสียงซอโซ่เมื่อพยัญชนะต้นเป็นทอทหารรอเรือกันนะครับ เช่นคำว่า พุทธา พุทธาอ่านว่า พุทธา ทราบ ทราบ อ่านว่า ทราบ
ช่วงกิจกรรม และกิจกรรมที่คุณครูจะให้นักเรียนทำในวันนี้นะคะ ก็อยู่ในหนังสือหน้าที่ ห้าสิบสาม นะคะ วันนี้ก็มีสองกิจกรรมด้วยกัน มาดูกันที่กิจกรรมแรกนะคะ ก็คือครูจะให้นักเรียนนะคะ ได้ฝึกอ่านคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำในชีวิตประจำวันนะคะ ก็คืออยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีฟ้านะคะ ในหน้า ห้าสิบสาม ให้นักเรียนดูตามนะคะ อ่า ทีนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังนะคะ แล้วหลังจากนั้นให้นักเรียนไปฝึกอ่าน เมื่อฝึกอ่านได้คล่องแล้วก็ให้นักเรียนนะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอหรือว่าส่งเป็นคลิปเสียงมาให้คุณครูนะคะ อ่า ถ้าพร้อมแล้วมาฝึกอ่านไปพร้อมกับคุณครูก่อนสักหนึ่งรอบนะคะ เวลาอ่านให้นักเรียนชี้คำตามที่อ่านด้วยนะคะ คุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังคำละสองเที่ยวนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาฝึกอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ มาเริ่มกันที่คำแรกนะคะ ตรวจตรา ตรวจตรา ไตร่ตรอง ไตร่ตรอง ประปราย ประปราย เคร่งขรึม เคร่งขรึม เปรมปรี เปรมปรี กลั่นกรอง กลั่นกรอง ปลอดโปร่ง ปลอดโปร่ง พลัดพราก พลัดพราก ผลัดเปลี่ยน ผลัดเปลี่ยน คล่องแคล่ว คล่องแคล่ว พลับพลึง พลับพลึง ผลุบโผล่ ผลุบโผล่ ปลดปล่อย ปลดปล่อย คลองขวัญ คลองขวัญ กว้างขวาง กว้างขวาง ไขว่คว้า ไขว่คว้า เบ็ดเสร็จ เบ็ดเสร็จ แทรกซ้อน แทรกซ้อน เศร้าสร้อย เศร้าสร้อย จริงใจ จริงใจ เสแสร้ง เสแสร้ง ทรุดโทรม ทรุดโทรม สวนเส สวนเส นกอินทรี นกอินทรี ฉะเชิงเทรา ฉะเชิงเทรา ค่ะและนี่นะคะก็คือเป็นคำควบกล้ำนะคะในชีวิตประจำวันที่เราได้ยินและรู้จักนะคะ ทีนี้นะคะก็ให้นักเรียนนะคะได้ฝึกอ่านเมื่อนักเรียนฝึกอ่านคล่องแล้วก็ให้ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอหรือว่าส่งเป็นคลิปเสียงขณะที่อ่านส่งให้คุณครูฟังนะคะเด็กๆเรามาดูกิจกรรมต่อไปกันเลยนะคะเด็กๆ กิจกรรมต่อไปก็คือในข้อหนึ่งใหญ่ด้านล่างนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนระบายสีภาพที่เป็นคำควบกล้ำแท้ ย้ำนะคะว่าระบายสีเฉพาะที่เป็นคำควบกล้ำแท้แล้วฝึกอ่านนะคะ ก็คือเดี๋ยวให้นักเรียนเตรียมสีขึ้นมานะคะ เลือกสีใดก็ได้มาสักหนึ่งสี ทีนี้ให้นักเรียนเนี่ยดูแล้วก็พิจารณาคำนะคะ แล้วก็ให้ระบายเฉพาะคำที่เป็นคำควบกล้ำแท้ก็คือให้ระบายไปที่รูปปลาวาฬเลยนะคะ คำที่เป็นควบกล้ำแท้ ถ้าคำไหนไม่ใช่ควบกล้ำแท้ก็เว้นว่างเอาไว้ไม่ต้องระบายนะคะค่ะและสำหรับในส่วนของกิจกรรมวันนี้นะคะ ก็คือจะมีกิจกรรมสองกิจกรรมด้วยกันนะคะ ก็คือกิจกรรมแรกให้นักเรียนได้ฝึกอ่านคำที่มีคำควบกล้ำนะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีฟ้านะคะ และกิจกรรมที่สองก็คือให้นักเรียนระบายสีภาพที่เป็นคำควบกล้ำแท้นะคะและในวันพฤหัสบดีนะคะ เราก็จะกลับมาเจอกันอีกในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เราก็จะกลับมาทำหัวข้อสองใหญ่และหัวข้อสามใหญ่กันต่อในหนังสือหน้าที่ห้าสิบสี่และหน้าที่ห้าสิบห้าในวันพฤหัสบดีนะคะ ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมกันเลยนะคะ เด็กๆ